Ipa yunesami and dati en upayu kori dati mi ano by ikenosani and so อย่าไปยึดติดยึดมั่นอยู่ นะเป็นทาสรับใช้ของกิเลสของอาคมอาคมเป็นวิชาอาคมหนึ่ง มีจิตวิญญาณธาตุนะเป็นพลังงานธาตุ เราจะถูกครอบคลุมด้วยพลังงานนี้เหรอพลังงานจิตที่มีการควบคุมให้เรา ท่องเป็นบทคาถาต่างๆออกมา เอาจิตมุ่งนำจิตนั้นก็เป็นพลังงาน อวิชชาจะเป็นอักขระเลขยันต์ก็เป็นจิตวิญญาณธาตุก็มี เราทำไมไม่สลาย เป็นธรรมชาติ เราจะสร้างเวรสร้างกรรมสร้างบาปอยู่อย่างนี้หรือ มันดีเหรอเวลาสร้างเวรสร้างกรรมสร้างบาปเนี่ย ทำคนอื่นเขาเจ็บเขาปวด เขามีเวทนา มันมีความรู้สึกอย่างนั้นหรือ แล้วเวลาถึงตัวเอง ถูกกระทำบ้าง ก็บ่นก็ว่าคนนั้นคนนี้โทษฟ้าโทษดินทำไมไม่โทษตัวเอง ให้หยุดด้วยการกระทำเนี่ยธาตุจิตวิญญาณธาตุก็เหมือนกันอักขระเลขยันต์ก็เหมือนกันนะ จะให้เขาถูก ใช้อย่างเงี้ยเหรอ เขาใช้ไปไหนก็ไปเลยไง ดากุลิซาวินออนโดบีอัตคินุเบเดซีโดเดไฟแฮกุโลเซเกจุโซอิกัน เอตเบโนซาเลโนบาทิเคซุมินายันกิโนอิเครุสมรุอันทารุกนามีเนซีเอคุเชนอิซานายิลาโซอาคายุเซ ถอยออกสิ เราอยากจะเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อจะสร้างกุศลเข้าไปสู่เป็น เทวดาเป็นพรหม เป็นพระโสดาบันเป็นสกิทาคามีพระอนาคามีจนเป็นพระอรหันต์ไม่ชอบเหรอจะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดนี่ไม่ชอบเหรอ ชอบลงนรก เหรอ มันดีด้วยนรกนั่นน่ะร้อนไปเผาไหม้ในจิตใน วิญญาณทั้งหลายถูกกองจองจำเนี่ย ชอบอย่างนั้นเหรอ ฮะ ชอบก็บอกมาถ้าจะชอบนั่นนะ ให้ท่านยมมาทูตท่านจะได้จับจิตวิญญาณธาตุทั้งหลายที่มัน ดื้อดึงจิตพวกนี้จิตวิญญาณต่างๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยท่านจะได้เอาไปลงนรกก่อน เดกุลิสมีดัตโซเอ็นเฮปิดิซีโคลไมดิซีเอชูคายุดิสไมเดียเฮโตโรคาลสนิซีโคลิอันทิมิโนดัตเบอิทิมิโนคาลิซิอิทิมิโนบัดเดฟามดิกินซีโอโชเนฮูลสมัย เอชูคายุนิซี เราเป็นจิตวิญญาณธาตุเนี่ยจะเป็นอักขระเลขยันต์ก็ดี หรือจะเป็นจิตวิญญาณธาตุอื่นๆก็ดีก็ฟังไว้รู้ไว้ อย่าได้สร้างเวรสร้างกรรมสร้างบาป ธาตุแต่ละธาตุเขาก็มีของเขา มีพลังงานของเขาก็จริงแต่เราจะไม่ยอม เรายอมได้แต่ธรรม ธรรมะโดยชอบนะธรรมชาติจึงจะเป็นของปกติ ธรรมดาของเขา ไฟก็ร้อน น้ำก็เย็นเป็นธรรมดาของเขา ไม่ได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปได้ไอ้ที่ไม่ใช่ธรรมดาคือตัวกิเลส ที่ผิดกฎของธรรมชาติ ไฟบอกจะเย็น น้ำบอกจะร้อนนี่ผิดกฎของธรรมชาติ ไม่ใช่กฎของธรรมชาติไม่ใช่กฎของธรรมะ มิฉะนั้นจิตวิญญาณธาตุทั้งหลายก็ให้รับรู้ไว้ จิตอื่นๆก็เหมือนกันก็ให้รับรู้ไว้ ตราบใดที่ผิดกฎของธรรมชาติฉันใดก็ฉันนั้น ไม่ทำให้เรานั้นเจริญหรือเบาจิตเบาใจขึ้นไปได้ มีแต่หนักหน่วงทวงจิตดิ่งลงลึก ลงเหวไป ลงขุมนรกแต่ละขุมละขุมไปนั่น ความหนักของจิต ทำยังไงจิตเบาจิตเบาก็ต้องพิจารณาให้เห็นในสัจธรรมแห่งความจริงอย่างที่บอกแล้วว่า ไฟมันร้อนเป็นไฟก็ต้องมันร้อนนี่เป็นน้ำมันก็เย็นชุ่มเย็นสบายนี่ บวกกับลบเห็นไหมยกตัวอย่างให้ฟัง เปกุนิไซยูอาแฮนเดตเปกุโน ดิสุโมกุโนเบสุไซเคโรซาริอันสันเฮซิเคยูโนอินามินันเซนเคยูนีอันทายโน อิพัมดิเซกุนฮาเปนเซเปกุดิไซอิเคกุนายโนเปเดสไลนิเคซีเอชิคลาอดุนไมดิเซโนเปนุซีโนเบกดิซีวาโรซัมเปนุโคนาซิมิเฮติเลเกชโลไอเซเนโรสมาโรอันชินเคนุนฮิมิโลามิเกจูอิฟิวลโมนิกิเซ แอดโนบัสซิแคโรอาพาโรโมเดเมเบนิเกนิโซลามี เราพูดไปก็รวมถึง จิตวิญญาณทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคก็ดีเซลล์โมเลกุลสิ่งต่างๆก็ดีที่อยู่ในร่างกายจะเป็นพลังงานธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ก็ดีเหมือนกันหมดนะ เข้าสู่หัสธรรมแห่งความจริงเข้าสู่แห่งธรรมะธรรมะเป็นธรรมชาติ เป็น ทำสิ่งใดก็โดยชอบสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ควรสิ่งที่เป็น นะ ไม่ใช่ว่า ไปผิดกฎแล้วก็จะอยู่ให้มันมีความสุขมันจะสุขได้ยังไงตราบใดที่ ไฟมันร้อนน้ำมันเย็น จะให้มันสลับกลับกันได้เหรอมันก็ไม่ได้มิฉะนั้นสร้างกุศลผลบุญไม่ว่าธาตุจิตวิญญาณต่างๆที่อยู่ในร่างกายก็ดีต้องช่วยกัน ประคับประคองร่างสังขารนี้ให้ เวทนาน้อยที่สุดจะได้ไม่ต้องเป็นเวรเป็นกรรมเป็นบาปกัน จะได้จิตนั้นเข้าสู่ ความว่าง ความละความวาง เราก็จะได้กุศลผลบุญด้วยอวัยวะทุกส่วนร่างกายน่ะ มันก็จะมีหน้าที่แต่ละอย่างอันนี้หน้าที่ทำการดูแลเรื่องของอวัยวะส่วนต่างๆแต่ละส่วนละส่วนละส่วนของร่างกายแบ่งแยกกันเต็มไปหมดไม่รู้เท่าไหร่ อาการ32ก็ที่เกิดก็เหมือนกันนี่เขาก็มีหน้าที่ดูแลเป็นชั้นเป็นขั้นเป็นตอนกันทั้งหมด อวัยวะส่วนต่างๆก็จะมีพวกแบคทีเรียเป็นเชื้อโรคเป็นสิ่งที่มีชีวิตเป็นพลังงานมันก็มีเป็นขั้นเป็นตอนเขาหมดนะ ทุกขั้นทุกตอนทุกระบบในร่างกายเป็นการหมุนเวียนที่ส่งเสริม กันอย่าง เป็นระบบ ก็ควรจะทำงานที่ประสานกันสิ่งใดที่แปลกปลอมเข้ามาสิ่งนี้ไปขัดไปขวางในการทำงานในอวัยวะส่วนต่างๆก็ดี ก็ต้องช่วยขับช่วยดันออก และไอ้คนที่มาก้าวก่ายในอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายก็ดีไป ขัดไปขวางหน้าที่การทำงานของเขา ตามอวัยวะส่วนต่างๆเนี่ยนี่มันก็ผิดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานภาคลบเนี่ย เขาจะชอบทำลาย ชอบทำลายนั้นทำลายนี้แต่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นจะต้องลงนรกอีกเท่าไหร่ ถึงจะเป็นภาคลบก็จริง แต่ผู้ที่ถูกกระทำของภาคลบ สั่งการลงมาทำ จะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ล้วนแล้วจะต้องลงนรกหมดนะ ใครลง กิเลสลงหรือ ไม่ใช่ ไอ้ตัวกระทำที่ลง ไอ้ตัวกิเลสเขาจะลงเหรอเขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้นอยู่แล้ว เขาไม่ลงหรอกเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่เราสิผู้กระทำผู้ขับเคลื่อน ไปทำร้ายคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีทำร้ายอวัยวะส่วนต่างๆก็ดีไปแทรกแซงทำให้เกิดระบบการทำงานต่างๆของร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเซลล์ทุกเซลล์ไม่ว่าโมเลกุลไม่ว่าจะเป็นยีน สารพัดที่อยู่ในร่างกายมันผสมผสานที่เขาทำงานกันในระบบอย่าง ดีอยู่แล้ว อาวิวนาโซมีเฮเซเกดิโซเอเคดุมายมีดิเซกโน อบายดุเปนิคีซี อิโอมาเฮโนมินาเฮโซนายวิโกโลปาลิเกซีเอนเชนุมานิโซไมเดแอนไฮโรมาโดซัมโรไม อีวานโนมาดิแคนิไซโลปากิเตวิสามีอันโซคามายโรอภโรเปกิริซีวิฮันเซนตายูโน สิโตยเนเมหเสลานสิงโคลมาลิซานสมิโกลีอันดีไมดุโซ ดิสมาดิโซนิการโซนสมาดิฮันเซโลไมดุโกโรอจิงคิชินวิโมนิเมนันสันตุริโนปาคลา อาวมดีสันโตรีโดอบายอันอมุนามาเลเคโรสังคูนีสันเกลสารอามาโรอามิโกดิซาวิโก วิโพเนไพเลแคนซิลิเซโคอันนายุโซอิโฮนิเม อิเตวนโมเดหันเตกุดซาอุโกลปริคุณเพวนิเซเซนโดอารุสัมยันเนอนิเมโนซุเมฮะเตระโรคันเมฮะเซนเซนสุโมเอเคนโซรามายุเกปิโซเอคิดอปิปิเคนิโนเอ็มแฮนโรซินเย รุโคนะเดไซเครุโคนะมาเดเซอุคุโคนะมุนิสิงแคนนุไรเสนิไลโซ นะเราก็อนุโมทนาผู้ที่ได้เห็นแสงสว่าง ได้ละได้วาง ความโกรธก็ดีความแค้นก็ดีความพยาบาทก็ดีได้โกรธ ที่มีอยู่ทำให้จิตนั้นหนักหน่วงลงไป ผู้ที่เห็น ในความเป็นจริงก็อนุโมทนา นะไม่ว่าเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายก็ดีทำเป็นกลางเป็นกูนี่เก่งกูนี่นั้นคิดดีๆพิจารณาดูดีๆนะจะจิตวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เราทำเขาวันนี้วันหน้าเราก็ต้องโดนชาติหน้านึกกันเราก็ต้องโดนเราหนีไม่ได้จากการกระทำกรรมเกิดจากการกระทำมิฉะนั้นการหยุดโกงกรรมโกงเกวียนต่างๆให้หยุดการกระทำแล้วเราจะไม่มีโกงกรรมโกงเกวียนอีกต่อไป ถ้าเราไม่หยุดการกระทำก็จะแก้กันไปแก้กันมาแค้นกันไปแค้นกันมา วนลูปอยู่อย่างนั้นเป็นกงล้ออยู่อย่างนั้น เราต้องทิ้งความโกรธความแค้นความพยาบาทที่อยู่ในหัวใจเราสิ ไม่ใช่เห็นแล้วไปทำร้ายเขาแล้วยินดีมันโมมันสะใจอย่างนั้น นี่มันเป็น กิเลสขี่หัวอยู่ไม่รู้เหรอ หัวใจที่มันสั่นมันคลอนอยู่ หัวใจที่มีความแค้นอยู่ความพยาบาทอยู่ มันของหนักทั้งนั้นนะ มันเป็นไฟเผาหัวใจเราทั้งนั้น มันยินดีหรือมันสะใจหรือสะใจมันทำให้เบาใจไหม ไม่มีมีแต่หนักใจ เราเห็นการกระทำของเราแล้วไปทำร้ายคนนั้นคนนี้แล้ว นึกถึงอดีต เขาทำเรามาเราก็ต้องทำคืนเราก็ต้องแก้คืนอย่างนี้เหรอมันก็ไม่จบกงกรรมกงเกวียนนี้ก็จะหมุนต่อไป คิดว่าเขาจะไม่ทำเราคืนเหรอ แต่คิดถึงเขาถึงเราแล้วเรารู้จักอโหสิกรรมเอาละเราจบเราสิ้น เพราะการที่เราจะไปเบียดเบียนไปทำร้ายเขา เขาชาตินี้เขาเกิดมาเขาก็ยังไม่ทันจะรู้ แต่ชาติที่แล้วไปทำกันมาชาตินี้ก็เกาะติดกันมาเราเห็นเรารู้ ว่าการกระทำต่อกันมา เมื่อเรามากระทำเขา ร่างกายของเขาจิตใจของเขา เราเป็นการสร้างใหม่ สร้างกรรมใหม่ขึ้นมา มันไม่ได้หยุดยั้ง ความอาฆาตความพยาบาทความโกรธของเราที่สุมอยู่ในหัวใจเรา ตั้งแต่กี่ภพกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้ ถ้าเราจะยุติตรงนี้ก็ให้ยุติ แต่จะบอกว่าฉันไม่ได้ฉันไม่ยอมแล้วมันตัวฉันน่ะมันคืออะไร ความโกรธความโมโหมันคืออะไรมันเป็นกิเลสไม่ใช่หรือ มันเป็นกิเลสที่เผาหัวใจไม่ใช่หรือ เรารู้ไม่เท่ามัน มันทำให้เราเป็นอย่างนี้ทำให้เรามีกงกรรมกงเกวียนต่อกันไปต่อกันไปต่อกันไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เพราะอะไร กิเลสสั่งการให้ยึดมั่นถือมั่นแต่พระธรรม บอกว่าละนะ วางนะ อย่าไปยึดติดอีกนะ อย่าไปมีความโกรธความแค้นความพยาบาทนะ ก็ให้หยุดกันนะถือว่าเป็นกรรมของเรามันก็ได้ยุติลงไป มันก็จะไม่เกิดขึ้นอีก ภพนั้นๆก็ไม่มีอีก ไม่ดีเหรอ จิตที่เผาไหม้ด้วยไฟร้อนรนอยู่ตลอดเวลา กับเอาน้ำชุ่มเย็นเข้าไปชโลมอยู่ตลอดเวลา เอาอะไรอ่ะ เราจะเป็นผู้ฉลาดหรือจะเป็นผู้โง่เขลาเบาปัญญาล่ะ เอโคโรซามิดัตซิเปอุโคเบซิเฮนุดไลเปดุโซยเวเวดิคินิเซลาลาซิเกโน ทิโชมีฮายโยนิมายูเกนโตดัสมาเดอาโรอาบโรบิฮันกิลิเซคุนชามีอุตมอ ดิสปีนินมอนิฟานิเซความลิแคติเซลาอมาดิกินวิเตวิโฮเปนิซี แกยูโนเมนะไซยะไลกุโรซามิโรสโมอันนายโนบิกาลิซีเอซินโคล อาชุคนามินซีนซีไลสมบันิทันิโนปายุโกลิซามีอันโตไปเอกุนามิซีไลซุงโคเดซิงเปโลคอลไปเดเคดซีอันชายโนอัเชอันโนอภายโนคดซีมอนินดัตเมนิมอนิซันโรอามาดุกลิซีอิโชนมอริซามิแฮนเตนกุลิซา ในผู้เรียนมนต์เรียนของเรียนกระทำพวกนี้เหมือนกันนะนี่วันนี้สอนให้ ได้รู้กระทบกระเทือนถึง จิตผู้กระทำนะ ก็ให้หยุดการกระทำต่อผู้อื่นไป มันลงนรกพอแล้ว นรกบนดินมันก็หนักพอแล้วจะลงนรกหลังจากตายไปเนี่ย มันจะอีกกี่เท่าล่ะ เป็นร้อยเป็นพันเท่า เปรียบประมาณไม่ได้เลย ยังยินดีพอใจแล้วหรือ เรียนมนตามันทำร้ายคน มันยินดีแล้วหรือ ถ้าแกเก่งเนี่ยก็ต้องไปลองสำหรับคนที่เรียนเหมือนกันไม่ใช่เอาอาวุธอันนี้เนี่ยเอามาทำร้ายคนดีเนี่ย มีอาวุธก็ออกไปนู่น ดูในสนามรบนู่นมันถึงจะถูกต้อง เอาอาวุธมาทำร้ายคนดีได้อย่างไร นี่ก็เหมือนกันไปร่ำไปเรียนมาหมด แล้วก็มาทำร้ายคนอื่นเขา ทำร้ายคนที่เขาไม่รู้เรื่อง มันจะบาปขนาดไหน เห็นแต่มิตรสินจ้างเห็นแต่เงินแต่ทองเป็นยังไงตายก็เอาไปไม่ได้นะ ศาสตร์ความรู้ต่างๆเนี่ยอักขระเลขยันต์ต่างๆด้วยพละกำลังต่างๆขอให้สลายซะนะ อย่าได้ผุดได้มี อย่าได้มาก่อตัวกันขึ้นมา เอาของดีขึ้นเนี่ยอย่าไปเอาของไม่ดีขึ้นมา นรกมันก็ลงนรกกับทั้งรู้แต่เป็นนรกก็ยังจะลงหรือ นี่มันโง่เขลาเบาปัญญาเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ดีไม่จะเป็นผู้กระทำก็ดี ก็ขอให้ถอนกำลังออกไปให้หมด อย่าได้มาสร้างเวรสร้างกรรมสร้างบาป ต่อไปสิ หยุดซะสิ หยุดตรงนี้ตรงนี้ วันหน้าเราก็มีความสุข จงอย่าได้ไปสร้างเวรสร้างกรรมต่อ เจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนกัน หยุดภพหยุดชาติซะ พอแล้วกระทำกันมาหนักหนาสาหัสพอแล้ว ให้กลับไปดูจิตใจตัวเอง ว่าถูกครอบงำไปด้วยกิเลสมันจึงเกิดความโมโหความแค้นความพยาบาทเกิดขึ้นนั่นน่ะให้กลับไปดูจิตวิญญาณของตัวเองว่ามัน โดนครอบงำด้วยกิเลสไหมถ้ามันโดนครอบงำด้วยกิเลสให้รีบออกซะ หยุดระงับความโกรธความพยาบาทหยุดเลย สิ่งนี้เป็นสิ่งดีเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นหลุดพ้นจะไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีจะไม่มีจิตวิญญาณล่อนเล่พเนจรเป็นอย่างนี้ จะไม่มีจิตที่เป็นอาฆาตพยาบาทเป็นอย่างนี้ เข้าใจไหมนิคาโลบิดาไซเลวโรโคมิดิซิงเคนุโน อิเทวะกุโลอิเคสันเซวรโยเมนะมมันโมนิเกรซีวะโปโลไอเคโลอโลคาลิติวิดิไซคินุนิไมอัตอัชุอัตสิชนัยดลลามีโดพาดิพุติมาดิซิงเคตุลีมหาดเตวโลปันเฮโนโนเบเกติโซและคามาเดซันลาปิโกโรเอพามินิเคนิซายูโนเมเคลาลาคาลสมาลีโกลิสโบลิเคนิซีเตสอินอันเดียโนเบโกโลพายุตโซมีอันโดอิโซนาเปโรอเมกันไปกระสังเคนซิลกระสัมมิโรไอแคเอสโน อวัยวะส่วนต่างๆก็ดีนะผู้ที่ดูแล ก็ทำให้แข็งแรงเกิดขึ้นทำให้ระบบนั้นหมุนเวียนระบบเลือดระบบลม ให้หมุนเวียนนะจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟต่างๆก็ดีก็ขอให้ท่านได้ทำงานผสมผสาน ให้เป็นระบบ นะทำงานให้เป็นหนึ่งจักรวาลหนึ่งส่งต่อกันอย่างราบรื่นไม่ได้ติดได้ขัดอะไรสิ่งไหนที่ติดขัดขัดก็ช่วยดัดช่วยดันออกไป นะผู้ที่ไม่หวังดีก็ดีจิตวิญญาณที่ไม่หวังก็ดีก็ขอให้ถอยทัพออกไปอย่าไป ทำร้ายให้หยุดการกระทำทั้งหมดไม่ว่าพวกอาคมต่างๆสิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้หยุดซะอย่าได้ทำเลยเพราะมันลงนรกนะมันเอาระสังมีโรอัคายยูนิเซบินีตาตินาโคมเลไซแฮเตลาโลโซโมริคโนอิวเดซมีไอแฮจุโนอิเกซิมิโดไมเดเคโรซาลิโนบิโซนิคามิแฮนเดเจแอปพูนิเคโรเซอันยูโนโคโลไมซี เตโอทิวเตโวฮานโมเดนซิงโคลี เราหวังว่านะสงเมกาเดนเตเราพูดให้ฟังขยายความให้ฟังขยายธรรมะให้ฟังในความเป็นจริง สัจธรรมแห่งความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามีการเผาไหม้ในหัวใจมีความหนักหน่วงในหัวใจก็เป็นกิเลสเข้าไปขี่คอขี่หัวอยู่สั่งการเราอยู่ แต่ถ้าเรามีจิตใจอันร่าเริงเบิกบานจิตใจนั้นชุ่มเย็น มีความสุขนั่นก็เป็นธรรมะควบคุมจิตใจเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราอยากจะดูแต่ธรรมะจะเป็นน้ำ กิเลสเป็นไฟ เมื่อเราเห็น โทษของไฟมันร้อนแล้วก็จงกลับสลับกับขั้วซะ คิดร้ายก็ให้เป็นดี อะไรคิดไม่ดีก็แก้ไขให้มันดี มันจะได้ยุติลงไปนะจิตวิญญาณทั้งหลายก็จะได้ล่องลอยขึ้นเข้าสู่สวงสวรรค์ ขึ้นไปในชั้นบนนู่นให้มันเลยเหนือมนุษย์ขึ้นไป อย่าได้มันต่ำกว่ามนุษย์ลงไปสัตว์เดรัจฉาน ไล่ลงไปถึง ขุมนรกแต่ละขุมละขุม นะถ้าเราขึ้นบนก็ลอยสูงขึ้นไปสูงเท่าไหร่ยิ่งเอานะ จากสวรรค์ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามก็เป็นพรหมเป็นโสดาบันละวางละวางไปจนนู้นนั่นน่ะจนเข้าไปสุดนู่นน่ะ ลอยเบาสว่างสวัยอยู่ห้วงอวกาศนู่น เนี่ยนะความชุ่มเย็นมันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าความร้อนเป็นไฟเราก็วัดได้นี่อะไรเป็นธรรมอะไรไม่ใช่ธรรมเราก็วัดได้ เราก็รู้นี่ ทำให้เผาไหม้หัวใจไม่ทำให้หัวใจนั้นหนักหน่วง ไม่ทำให้หัวใจนั้นทุกข์ นี่เห็นไหมมันกลับกัน ถ้าไม่ใช่ธรรมแล้วก็ร้อนรุ่มอยู่อย่างนั้นนะมันกลับกันดูง่ายนะดูให้เป็นดูให้เป็นดูง่าย ดิคาไซโยโนฟาเคเซนะ หวังไว้ว่าทั้งหลายไม่ว่าจิตวิญญาณธาตุทั้งหลายก็ดีจิตวิญญาณอื่นๆก็ดีอักขระเลขยันต์ก็ดีไม่ว่าจะทันธาตุดินน้ำลมไฟที่ยังไม่รู้ในความกระจ่างแจ้งแห่งธรรมก็ขอให้ท่านนำไปพิจารณาเห็นในความสัจธรรมแห่งความเป็นจริงเถิดและก็ขอให้ทำให้ ร่างกายสังขารของมนุษย์ให้สมบูรณ์เข้าไปอะไรที่ไม่ใช่ก็พยายามขัดกันเกลาขับออกไปนะผู้ที่รู้แล้วได้ยินแล้วเข้าใจแล้วที่อยู่ในกายสังขารคอยเบิกตาสว่างเบิกใจให้สว่างให้เห็นแสงพระธรรม คำสั่งสอนของพระศาสดา อาภูเนบายนาเสนคุโรของพระพุทธเจ้าได้เห็นเป็นจริงของจริงที่ประจักษ์อยู่ในหัวใจ ด้วยจิตวิญญาณทั้งหลายได้เห็นแสงแห่งธรรมของพระพุทธเจ้าของเราได้ ชี้แนะแนวทางให้เดินตามทางของท่านเถิดมันจะได้ถึงมรรคถึงผลกันต่อไปอาโยนะโสรภุคามีสัทธริยันติอานาสัตตังคุตังเมตังปุโรมหังกายันสังคุโรติอาเยตินะสันทลยันติอามหังคุโรมาติสายติยนังอุโกสัมภรยาโอโกมานาหามรปตายันติอาเยนะสันติอนังอุโกสัมภรยันตาเวนังกุโรมหังกาลยันติเนเพวนังโส อายันเตวนังกุโลสังปุริยันติอานาสันทลยันติสาธุขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปพุทธังเมตังธัมมังเมตังสังฆังเมตังวัตติวัตติงมตังสาธุสาธุทุกดวงจิตดวงวิญญาณเทิน